เหงียนเดือดฟาดฟิลิปปินส์ทำไมทำแบบนี้เมื่อวานพวกคุณเล่นกับพวกเรายังเล่นได้มันและสูสีมากกว่านี้และวันนี้คุณเจอประเทศไทยทำไมคุณถึงเล่นได้อ่อนแอขนาดนั้นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าในเซตที่สองคุณมีการช่วยเหลือประเทศไทยเพื่อต้องการให้ไปเซตสามไวๆเหตุผลมันก็มีอยู่ว่ายิ่งจบเซตไวยิ่งแต้มน้อยเท่าไหร่ประเทศไทยก็จะเหลือแรงมากเท่านั้นในการที่พวกเขาจะมาเจอกับเราในวันพรุ่งนี้นี่เป็นความคิดของชาวเวียดนามครับปัจจุบัน SEA V League ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นคู่ไทยพบกับฟิลิปปินส์ในวันที่ห้านี้ไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปคือสามต่อศูนย์ด้วยสกอร์ผลคะแนนดังต่อไปนี้เซตที่หนึ่งไทยชนะฟิลิปปินส์ยี่สิบห้าต่อสิบเก้าเซตที่สองไทยชนะฟิลิปปินส์ยี่สิบห้าต่อเจ็ดเซตที่สามไทยชนะฟิลิปปินส์ไปคือยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดก็ต้องบอกเลยว่าฟิลิปปินส์เนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมากจริงๆนะครับนี่ไม่ใช่ชุดหลักของทางฟิลิปปินส์ด้วยซ้ำนะครับไม่แน่นะครับชุดนี้ภายในอนาคตเนี่ยอาจจะขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ได้เลยนะมาเล่นคู่กับกุมาเบาเอยเล่นคู่กับคารอสเอยเนี่ยผมคิดว่าไปได้ไกลมากๆเลยทีเดียวดาวรุ่งมีหลายคนแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมช่องแอดมิน OneMaster Channel จะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์รวมไปถึงทัศนคติของชาวฟิลิปปินส์รวมไปถึงเจ้าภาพอย่างชาวเวียดนามกันด้วยครับว่าเขานั้นจะออกมาประชันฝีปากฟาดกันอย่างไรกันบ้างและเขาก็ได้พูดถึงประเทศไทยกันอย่างหนาหูรวมไปถึงวิธีการเล่นของชาวฟิลิปปินส์กันด้วยครับบอกเลยว่าต่างฝ่ายก็ต่างเดือดผมก็ไม่รู้ว่าเดือดอะไรถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนรับชมวิดีโอถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาและถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับเปิดประเด็นมาก่อนนั่นก็คือชาวเวียดนามครับที่เขาได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความไม่พอใจต่อชาวฟิลิปปินส์บอกว่าเออฟิลิปปินส์ค่ะถ้าคุณจะเล่นแบบนี้เนี่ยคุณไม่จงใจให้ประเทศไทยชนะไปคือยี่สิบห้าต่อศูนย์ไปเลยนะคะทุกเซตไปเลยไม่ดีกว่าเลยคะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าคุณนั้นอ่อนแอมากเมื่อเจอประเทศไทยแต่กับในเมื่อวานนั้นน่ะคุณเล่นกับเวียดนามของเราแบบเอาเป็นเอาตายเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าแพ้ไปแล้วชาติของคุณจะโดนยึดนี่มันหมายความว่ายังไงกันคะมันหมายความว่าคุณจงใจช่วยเหลือประเทศไทยใช่ไหมยิงจบไวเท่าไหร่ไม่มีเซตต่อไม่มีแต้มต่อประเทศไทยก็จะเหลือแรงมากเท่านั้นในการที่จะมาเจอกับเวียดนามของเราแย่มากเลยนะคะชาวฟิลิปปินส์นี่เป็นการเล่นที่ไม่เนียนเอาซะเลยในการช่วยเหลือไทยแลนด์คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามบอกว่าคือผมก็ไม่เห็นว่าฟิลิปปินส์นั้นจะเล่นกับประเทศไทยได้สูสีอะไรเลยเซตที่หนึ่งนั้นพวกคุณพยายามเล่นให้มันเนียนที่สุดแล้วเล่นคู่กับประเทศไทยเล่นกันแบบแลกแต้มต่อแต้มแต่มันก็ไม่เนียนเลยเพราะทุกอย่างนั้นอยู่ในสายตาของฉันฉันรับชมพวกคุณอยู่ขอบเวทีอย่างใกล้ชิดเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฟิลิปปินส์นั้นจงใจช่วยเหลือประเทศไทยเพื่อต้องการให้ผ่านเข้ารอบไปแบบโดยเร็วที่สุดโดยที่ไม่ให้ประเทศไทยนั้นรู้สึกว่าเหนื่อยล้าอ่อนล้าผ่านไปแบบชิวๆแต่ในทางกลับกันเมื่อวานนั้นในการเจอกับเวียดนามของเราคุณเล่นได้ดีกว่านี้และคุณได้เซตไปจากเราทำไมรอบนี้ไม่เอาเซตไปจากไทยแลนด์ล่ะถ้าคุณไม่ช่วยเหลือประเทศไทยหรือว่าระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติฟิลิปปินส์มีการดีลกันหลังเวทีหรือเปล่ามีการทำข้อตกลงอะไรกันหรือเปล่าทำไมมันถึงผ่านไปอย่างง่ายดายขนาดนั้นโดยเฉพาะเซตที่สองคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามบอกว่าผู้เล่นของชาวฟิลิปปินส์ที่บอกว่าเป็นดาวรุ่งที่เล่นได้ดีมากกว่านี้ อารินซุกเอยอาลิซาสโลมอนไม่เห็นจะทำผลงานได้อย่างที่ปากว่ากันเลย จงใจและเจตนาที่จะช่วยเหลือประเทศไทย แต่คุณรู้อะไรไหมนี่คือการกีฬาต้องสู้กันให้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่การไปยอมแบบง่ายๆแบบนั้น แล้วแบบนี้คุณจะมาแข่งเพื่ออะไร SEA V League มันมีเป้าหมายอย่างเดียวคือการต้องการเป็นแชมป์และวัดกันว่าใครที่มีความสามารถมากกว่ากัน โดยการที่ไม่อ่อนข้อหรือยอมกันแบบนี้ และฉันไม่เห็นด้วยกับการที่พวกคุณสู้กับประเทศไทยแบบใช้แรงเพียงกึ่งเดียว และที่สำคัญพวกคุณไม่ได้เซตมาจากเขาด้วยซ้ำนี่ก็แสดงว่าพวกคุณจงใจช่วยเหลือประเทศไทย เพื่อที่พวกเขาจะได้เหลือแรงมากในการมาเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ ชาวฟิลิปปินส์พวกคุณแสดงละครไม่เก่ง อ๋อแสดงละครก็มาครับ ผมอยากจะรู้ว่าพวกคุณไปเอาความคิดพวกนี้มาจากไหนครับชาวเวียดนามคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามบอกว่า คือในการที่ประเทศฟิลิปปินส์นั้นช่วยเหลือไทยแลนด์อย่างเต็มที่แบบนี้มีเจตนาอะไรกันแน่ หรือว่าต้องการให้ชาวเวียดนามของเรานั้นพ่ายแพ้ประเทศไทยอีกแล้วใช่ไหม แต่คุณก็น่าจะบอกกันดีๆ ไม่สมควรมาล้มเกมแบบนี้ อะไรก็แจกแต้มให้ทีมไทย โดยเฉพาะในเซตที่สองมันแตกต่างเกินไปหรือไม่กับในเซตที่หนึ่งและในเซตที่สามที่พวกคุณสามารถสู้กับทีมไทยได้สนุกกว่านี้ อะไรกัน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด เด็กอนุบาลดูยังรู้เลยว่าคุณต้องการล้มมวย และคุณต้องการช่วยเหลือทีมไทย ไม่รู้สึกอับอายบ้างหรือชาวฟิลิปปินส์ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีน้ำใจของความเป็นนักกีฬาเลย พวกคุณมันแย่มาก คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามบอกว่า อืม ฉันก็ว่าฟิลิปปินส์และประเทศไทยนั้นก็สู้กันแบบได้สูสีมากแล้วนะ แต่ในเซตที่สองนั้นนะฟิลิปปินส์ก็ผิดพลาดมากเกินไปก็แค่นั้นเอง และดวงของประเทศไทยก็ดีกว่าฟิลิปปินส์เห็นได้อย่างชัดเจนว่าฟิลิปปินส์ก็สู้สุดความสามารถของเขาแล้วนะ อย่าไปโจมตีอย่าไปว่าเขาเลย นี่คือชุดเด็กมหาลัยของทางฟิลิปปินส์เท่านั้น ไม่ใช่ชุดทีมชาติ ในเวลาตอนนี้เรากำลังแข่งกับอินโดนีเซียเราควรไปเชียร์เวียดนามเราก่อนไหม มั่นใจเลยว่าเราจะสามารถเอาชนะอินโดนีเซียได้ในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นชาวเวียดนามอีกคนหนึ่งบอกว่านี่ฉันนั่งดูทีมไทยแลนด์แข่งกับฟิลิปปินส์ตั้งแต่เซตที่หนึ่งยันเซตที่สามภายในเวทีก็ไม่เห็นว่าฟิลิปปินส์จะเก่งขนาดนั้น แต่ทำไมเมื่อวานเราถึงเสียเซตให้พวกเขาไปได้ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกเราไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น แต่พวกเราเสียเซตให้กับฟิลิปปินส์ในขณะที่ประเทศไทยนั้นสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปคือสามต่อศูนย์และในตอนนี้เรากำลังเจอกับอินโดนีเซียอยู่ มีหวังแต่แบบนี้เราอาจจะแพ้อินโดนีเซียก็ได้นะ แต่ก็เชื่อมั่นเวียดนามเราต้องชนะเท่านั้น และต้องชนะทีมไทยด้วยในวันพรุ่งนี้สู้ๆเวียดนามสู้ๆเวียดนาม จบจากคอมเมนต์ของชาวเวียดนามต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวฟิลิปปินส์กันบ้างครับ ที่เขาได้ออกมาตอบโต้ชาวเวียดนามอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวฟิลิปปินส์คนนี้ได้มาพูดถึงชาวเวียดนามไปว่า นี่พวกคุณเป็นบ้ากันหรือเปล่าอ่ะคุณไม่เห็นหรือว่าทีมไทยกับทีมฟิลิปปินส์ของเรานั้นมันแตกต่างกันแค่ไหนไทยแลนด์คือยักษ์ตัวใหญ่ ส่วนฟิลิปปินส์ของเรานั้นเป็นแจ็คคุณรู้อะไรไหมแจ็คทำได้แค่ขโมยไข่ทองคำจากยักษ์แล้วก็รีบปีนบันไดหนีลงมาสู่เมืองมนุษย์ ในขณะที่ยักษ์นั้นมีไก่ทองคำและไก่ตัวนั้นพร้อมที่จะไข่ออกมาได้เสมอตราบใดที่มันยังไม่ตาย หมายความว่ายักษ์นั้นมีแต้มเป็นต่อ และนี่ฉันกำลังจะสื่อว่าฟิลิปปินส์ของเรานั้นสู้กับประเทศไทยได้อย่างเต็มที่แล้ว ไม่มีการโกง ไม่มีสินบน ไม่มีใต้โต๊ะแต่อย่างใด เวียดนามเขาอ่อนแอเกินไปในการแพ้เด็กมหาลัยของเราเมื่อวานแล้วรับไม่ได้ต่างหากคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งได้ประกล่าวสมทบไว้ว่าโพสอีกมันก็ถูกอีกนั่นแหละคุณประเทศที่ไม่เคยยอมรับความจริงอะไรเลยว่าตอนนี้พวกคุณกำลังด้อยพัฒนาหากประเทศของคุณนั้นไม่มีทาที่ทานทุยอีกสักคนหนึ่งแล้วก็ทีมของคุณมันจะไปรอดไหมเวียดนามตอนนี้คุณพึ่งแต่ทานที่ทานทุยและพวกคุณใช้งานเธอหนักจากกษัตริย์สี่ขาตัวหนึ่งไม่คิดจะให้เธอพักบ้างหรือเธอเป็นดาวรุ่งภายในเวียดนามแต่ร่างกายของคนเราไม่มีใครจะยืนหนึ่งได้ตลอดเวลาวันนี้แข็งแกร่งที่สุดวันหน้าอาจจะเป็นคนพิการก็ได้และทานที่ทานทุยเธอจะเป็นคนนั่งวีลแชร์ในอนาคตคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์บอกว่าไทยแลนด์พวกเขาแข็งแกร่งเกินไปพวกเขาสามารถจับจุดและพวกเขาสามารถทำทุกวิถีทางในขณะที่ฟิลิปปินส์ของเรานั้นต้องทุ่มกำลังสุดตัวเพื่อต้องการที่จะได้แต้มมาแต่ละแต้มและไม่มีโอกาสที่จะได้เซตเลยจากทีมไทยทำได้เต็มที่ก็แค่สูสีกับพวกเขาต้องยอมรับว่าพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆทีมไทยสมแล้วที่เป็นที่หนึ่งในอาเซียนรวมไปถึงนักกีฬาของพวกเราก็รักพวกคุณเช่นกันทีมไทยคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์บอกว่าโอ้มันแน่นอนที่ประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งไม่มีใครปฏิเสธอยู่แล้วแต่มันจะมีอยู่ประเทศหนึ่งที่หาว่าฟิลิปปินส์ของเรานั้นให้ความร่วมมือกับชาวไทยเป็นเพราะว่าเมื่อวานนั้นเขาไม่ยอมรับความจริงว่าพวกเขานั้นเสียเซตให้กับเด็กมหาลัยของชาติเราฟิลิปปินส์เราพัฒนาขึ้นในขณะที่เวียดนามนั้นกำลังตกต่ำลงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีอะไรเลยแล้วต่อไปแม้แต่ฟิลิปปินส์ของเราอาจจะสามารถเอาชนะเขาได้แบบง่ายดายเวียดนามพวกคุณเป็นชาติที่ไม่เคยยอมรับความจริงอะไรเลยไม่เหมือนกับทีมไทยที่พวกเขานั้นมีการเล่นแบบผสมผสานและเล่นได้ดีมากๆคุณมันไม่มีน้ำใจนักกีฬาคุณมันไม่ยอมรับความจริงชาวเวียดนามและฉันเกลียดคุณคอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งบอกว่าคือฉันก็ยอมรับนะคะว่าประเทศไทยนั้นแข็งแกร่งจริงๆค่ะแต่ชาวเวียดนามเขามากล่าวหาพวกเราว่าพวกเรานั้นช่วยเหลือทีมไทยแต่พวกเราไม่ได้ช่วยเหลือใครทั้งนั้นชาติพวกเราก็ต้องการชนะทีมไทยไม่มีชาติใดในอาเซียนที่ต้องการจะแพ้ทีมไทยไปตลอดทั้งนี้ชาวฟิลิปปินส์ของเราไม่ใช่ชุดทีมชาติมาแข่งคุณเข้าใจไหมนี่คือชุดมหาลัยถ้าเปรียบเทียบนี่คือชุด ยู สิบเก้า เท่านั้นเรายอมรับความพ่ายแพ้ว่าเราสู้ไทยไม่ได้แต่พวกเราไม่เคยช่วยเหลือทีมไทยในเรื่องของการกีฬาฉันขอ confirm ค่ะทีมไทยพวกคุณแข็งแกร่งและพวกเราก็รักคุณแต่ฉันก็ไม่ชอบเวียดนามครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับเป็นความคิดระหว่างชาวเวียดนามและชาวฟิลิปปินส์นะคุณผู้ชมฮะและคุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยสามารถมาแสดงความเห็นใต้คอมเมนต์ล่าสุดนี้ได้เลยนะครับกับผมและทีมงานจะเข้าไปอ่านกันอย่างแน่นอนอย่างที่ผมบอกไปครับนี่คือสีสันของการกีฬาครับคุณผู้ชมมีแพ้มีชนะมันก็เรื่องธรรมดาฮะในตอนนี้ครับคุณผู้ชมฮะระหว่างเวียดนามครับกับอินโดนีเซียเขากำลังแข่งกันอยู่นะครับผลการแข่งขันระหว่างอินโดนีเซียและเวียดนามจะเป็นอย่างไรเนี่ยหลังจากจบการแข่งขันไปแล้วคุณผู้ชมสามารถนำมาแชร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมมาจนจบนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับและเพื่อที่คุณนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาในวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยเราจะเจอกับทีมชาติเวียดนามครับคุณผู้ชมโอเคฮะสำหรับวันนี้กับผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up.